ใครกำลังมองหา Toyota Revo Prerunner สีดำสภาพใหม่ไม่น้อยแถมได้ยางใหม่ แบบนี้ห้ามพลาดคันนี้ครับผม สวัสดีครับผมเกม Admire ครับผมถ้านึกถึงรถใช้แล้วเหนือมาตรฐานต้องที่ Admire เท่านั้นนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner Smart Cab ปี สองพันสิบแปด สีดำคันนี้ครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์อัตโนมัตินะครับ สภาพภายนอกเนี่ย สวยใหม่แน่นอนครับ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้น คันนี้ลืมบอกครับ warranty ยังเหลือถึงเดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ รถคันนี้มาอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ ผมเช็คระยะศูนย์ ครบไฟหน้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เปิดปิดปรับสูงต่ำได้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน เข้ามาด้านในนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ด้านในของรถ Toyota Revo Prerunner ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผมเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำคอนโซลยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆครับ ไม่มีแตกไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ผมรองรับ Apple CarPlay Bluetooth มีกล้องมองหลังด้วย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สภาพสวยงามเลย soft touch ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ เบาะคนขับเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ที่ซื้อรถที่ Admire นะครับผมรถทุกคันที่ Admire ผ่านการตรวจสภาพจาก Guru Inspection เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หากใครสนใจนะครับผม Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner ปี สองพันสิบแปด สีดำ สภาพใหม่ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นแบบนี้ ไม่เพียง เก้าหมื่น กว่าโลโหมาถึงราคาแล้วครับ ถ้าใครสนใจ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์รีบติดต่อมาหาพวกเราที่ Admire ครับ